อืม นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับอ่ะเดี๋ยวเราไปกินกันเลย สวัสดีครับพี่น้องพวกไปทุกผู้ทุกคนนะครับผมพบกันอีกแล้วนะครับกับคนหลังเขา Channel ครับ วันนี้ครับ โอ้อากาศ เย็นสบายบรรยากาศมาอีกรอบนะครับผม บรรยากาศดีครับ วันนี้นะครับก็มี เมนูเด็ดๆนะครับอาหารเด็ดๆนะครับผมพี่น้องเอ้ยครับผม นานๆจะได้กินทีนึงนะครับผม เพราะว่ามันหายากครับ อ่า เป็นอาหารที่เลิศหรู นะครับหากินก็ยากนะครับ มีหนึ่งเดียว นะครับ ไปถ้าอยากรู้ไปกันเลยครับ อ่ะ นี่ครับเอาดังไฟเสร็จแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเรามาเช็ดเมนูกันเลยครับ โอ้โห ถ่านแตก นี่เลยครับพี่น้อง <laughs> หนังเกียร์ครับผม <laughs> หนังเกียร์ครับผมนี่ อันนี้เป็นหนังควายนะครับผมนี่ ก็มีการหมักมาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็พร้อมจี้ได้เลยนะครับ อ่ะนี่ครับ มา ตัดมาเป็นชิ้นแบบนี้นะครับนี่หนังเกียร์ อ่ะวิธีการครับก็นี่เลยครับ ใช้เตาไฟ ครับนี่นะครับหนังจีครับ พี่น้อง นี่หนังจี จีลงไป โอ้ หอมหอมครับพี่น้อง หนังจีนี่มันหอมเลยครับ <laughs> ขนมันไหม้ครับมันหอมมานี่ นี่ครับหนังจีเพิ่งเอา นี่ เป็นมัดมานะครับอันนี้มัดละสิบบาทครับพี่น้อง ครับ นี่ มีรสชาติมันจะเค็มนะครับอันนี้หมักเกลือมาแล้วนะครับนี่ ควรจะได้นี่ก็หมักไปโดนด้วยครับผม ใส่ไหใส่ถังไว้วันนะครับเนี่ยควรจะเป็น ครับหนังเกียร์ครับหนังเกียร์ หนาวหนาวแบบนี้ครับ นี่แหละครับหนังจี้นะครับแซ่บที่สุดแล้วครับพี่น้อง นี่ดูมันยืด นี่ นี่ครับ หนังจี ดำๆอย่างนี้เลยครับนี่ ครับ มันจะมีแบบเอ่อเป็นหนังวัวกับหนังควายด้วยครับพี่น้อง มา ผ่านไป ทุบครับ เดี๋ยว หนังควาย อุ้ย โอ้ กรอบ ไม่โพด ทุบแล้วก็ขูดครับ ขูดน้ำดำออกครับพี่น้อง อืม นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับอ่ะเดี๋ยวเราไปกินกันเลย มาพี่น้องเรียบร้อยแล้วครับนี่เลย อันนี้หนังแท้ๆครับยังไม่ได้จี้ อันนี้จี้แล้ว นะครับ อันนี้หนาๆนี่น่าจะเป็นหนังควายครับเนี่ย มันหนาอยู่ กินเบิ่ง อืม อือหือ ฟันไข่บดีนี่กูว่าหลุดคักแล้ว อืม อืมเค็ม จับ อืม เอา แต่งตัว อืมจับ ใครก็เคยลองกิน หนังจี จัดไป อืม อืมเค็มเค็มเค็มมันมัน เต้นเหนียว ฟันบดีนี่ ไปเลยว่ะ อืม อืม นี่จะเป็นหนังวัว มันบาง อันนี้แซ่บ มีอยู่สองอย่างด้วยครับหนังวัวหนังควาย อืม ครับ อืม เนี่ย ผู้เฒ่าผู้แก่น่ะ เขาจี้หนังวัวหนังควายนี่แหละครับเนี่ย แล้วไปแกง ต้มให้เปื่อยนะครับมันก็จะฟูมามันจะหอม แล้วไปใส่แกง แกงขี้เหล็กแล้วก็ แกงบอนหวานแบบ ผมเคยกินแล้วอืม อืม อ่ะคนหลังเขา Channel ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามช่องคนหลังเขา Channel ให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายโย่